เนี่ยท่านเนี่ย
ท่านสวรรค์
ของหนูไม่เห็นเลย
นี่มองเป็นคนเลยนี่มองเป็นรูปท่านเลยเนี่ย
อันนี้มืดตื้อ
เห็นไหมท่านยืนอยู่เนี่ย
นั่นไหนเนี่ยหอยแดงก็เห็น
มีหมาด้วยนี่หมายืนเนี่ย
คุณทองแดงเหรอ
เออนี่คุณทองแดงนี่ไง
เขาจินตนาการไป
ไม่จริงๆเลยดูเป็นหมาเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไง
ใช่ไหม
อ๋อนี่
เออนี่ไงนี่ดูหอยบุ๋มเห็นชัดเลยน่ะ
เห็นป่ะใช่ป่ะดูดิเห็นป่ะล่ะ
หอยบุ๋มเห็นชัดเลยดูดินี่แดงแดงดูหอยบุ๋มได้เห็นชัดเลยแดงมาดูดิ
ลองซูมมาใกล้ๆ หนูยังมองไม่ออกเลย
นี่นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนนั่นน่ะเฮ้ยชัดเลย
เออนั่นดำๆนั่นอะไรน่ะดำๆอะไรอ่ะคุณทองแดงเห
เขาบอกเขาชัดเลยแดงวินก็นั่นน่ะ
คุณทองแดงนี่ไงคุณทองแดง
รอ
เนี่ยแล้ว50 พรรษานี่
ก็ถึงบอกว่า
50 พรรษา
นี่เป็นรูปหมาเอ้ยเลข
นี่ 50 พรรษาเห็นไหม
50เลข 50
50 เห็นไหมล่ะ
วินมาดูดิวิน
เนี่ย50 พรรษาเห็นไหมล่ะ
มาดูวิดีโอของพี่เอียงดินี่
นี่
เป็นรูปอะไรวินว่าเป็นรูปอะไร 50แล้วก็50
อะไร
50
เลข50ชัดแจ๋วเลยนั่นน่ะ
เนี่ย 50เห็นไหมล่ะ
เออเลข 50 ชัดแจ๋วเลยวินเห็นป่ะ
ขนลุกเลยอ่ะเออ
เห็นป่ะ
เห็นด้วยเห็นเลยเฮ้ยนั่นน่ะ
วินเห็นบ่าวิน มาดูสิเห็นเลข 50เลยตรง
ตรงนี้
เออ 50 นะ
พระจันทร์น่ะเห็น
ตรงนั้นน่ะ
เห็น
เออนั่น
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
โอ้ยนั่นเห็นชัดเลยดูดิมาถึงมานี่เห็นชัดเห็นไหมเห็นไหม
นี่
เออ
เห็นไหมนั่นน่ะ
เห็นไหม
คุณทองแดง
เดี๋ยวสิ
คุณทองแดงเนี่ย
เฮ้ยนั่นน่ะโอ้ย